โลกกำลังเซตซีโร่ล้างเผ่าพันธุ์มนุษยชาติที่ทำลายสมดุลของธรรมชาติอยู่หรือไม่ โลกของเรามีวัฏจักรที่เป็นวงกลม วนเวียนซ้ำๆมาตลอดอายุการกำเนิดของโลก มนุษย์มีอายุที่สั้นและครองโลกเพียงไม่นาน หากนับอายุของโลกทั้งหมดเทียบกับเวลาหนึ่งวัน มนุษย์ปรากฏตัวบนโลกใบนี้ เพียงเศษเสี้ยวไม่กี่วินาที วัฏจักรของโลกเกิดขึ้นซ้ำๆ โลกปรับตัวเองตามวัฏจักร ให้กำเนิดทุกชีวิต และทำลายทุกชีวิต โลกเซตซีโร่ทำลายทุกชีวิตล้างโลกมาแล้ว ครั้ง มีคนเชื่อว่า ที่ทำลายสิ่งแวดล้อม ทำลายสมดุลของโลก คงไม่ต้องสงสัยเลยว่าสิ่งมีชีวิตชนิดไหนบนโลก สภาพแวดล้อมของโลกมากที่สุด คงไม่พ้นมนุษย์ไปได้ หากเป็นเช่นนั้น มนุษยชาติคงจะเป็นเป้าหมายในการทำลายล้างให้สูญพันธุ์ไป มีความพยายามที่จะทำลายมาแล้วหลายต่อหลายครั้งในอดีตเกิดขึ้นจริงหรือไม่ ภารกิจต้องล้างโลกให้สำเร็จเพื่อให้โลกกลับคืนสู่สมดุลอีกครั้ง เป็นวาระของธรรมชาติที่สร้างขึ้นโดยโลก โดยส่งเชื้อโรคมหาภัยต่อกรกับมนุษย์ตั้งแต่โบราณกาลมาจนถึงยุคปัจจุบัน ในประวัติศาสตร์ของเผ่าพันธุ์มนุษย์นั้น บรรพบุรุษของเราโฮโมเซเปียนทั้งหลายถูกโรคระบาดกำจัดไปมากมายอย่างเหลือคณานับ แต่จะถูกกวาดล้างอย่างไรและถูกไล่ล่าเข้มข้นเพียงไหน เหล่าบรรพบุรุษของเราโฮโมเซเปียนก็ยังคงเหลือเผ่าพันธุ์อยู่รอดมาได้ และสืบทอดทายาทได้อย่างมากมายจนแทบจะล้นโลกในทุกวันนี้ แต่ความพยายามของโลกที่จะรักษาสมดุลโดยการกำจัดสิ่งมีชีวิตที่คุกคามความสมดุลของโลก เท่าที่ผ่านมา มีหลายครั้งที่ธรรมชาติสร้างโรคระบาดทั้งระดับเล็กๆและระดับใหญ่ๆขนาดมหึมาที่เรียกได้ว่าผลาญชีวิตของมนุษย์อย่างดุดันมานับครั้งไม่ถ้วน แต่มีห้าเหตุการณ์ระดับซูเปอร์มหาภัยที่มีเป้าหมายล้างโลกกำจัดสิ่งมีชีวิตที่เป็นภัยต่อสมดุลกับโลก จนประวัติศาสตร์ต้องจารึกไว้อย่างไม่รู้ลืม โดยเหตุการณ์โรคระบาดที่ถึงขั้นระดับล้างโลกเคยเกิดขึ้นในปีคศหนึ่งร้อยห หกสิบห้า ในครั้งนั้นเกิดโรคฝีดาษ หรือที่รู้จักกันในชื่อไข้ทรพิษ ระบาดในอาณาจักรโรมัน โดยนักรบเสื้อเกราะ ที่กลับจากการรวมรันฆ่าฟันฆ่าศึกในสงครามในประเทศต่างๆ เป็นผู้นำเชื้อมาแพร่ในกรุงโรม และโรคระบาดร้ายแรงก็แพร่กระจายไปทั่วยุโรปและแอฟริกา จนมีคนตายไปกว่า ห้า ล้านศพ ซึ่งถือว่ามากที่สุดที่เกิดขึ้นในสมัยนั้นเมื่อเกือบ สองพัน ปีก่อน ความพยายามที่จะล้างโลกครั้งที่สองเคยเกิดขึ้นในปีคศหนึ่งสามสี่หก ถึงปีคศหนึ่งห้าห้าสาม เป็นเวลา เก้า ปีที่ประตูนรกเปิดกว้างทำให้ปีศาจไร้เงาที่ชื่อเยอร์นิเซียแพททิส หรือที่รู้จักกันในชื่อกาฬโรค ระบาดทั้งในยุโรปและเอเชียอย่างยาวนาน จนกวาดล้างชีวิตโฮโมเซเปียนไปถึง สองร้อย ล้านศพ ที่ล้างโลกอย่างแท้จริง เนื่องจากมัน จากอะไร และยังไม่มีใครรู้ เพียงแต่ว่าแพร่มาจากโลกตะวันออกสู่ยุโรป โดยติดมากับเส้นทางการค้าและแสวงบุญ เพิ่งจะมีการค้นพบในยุคหลังที่ค้นพบว่าแท้จริงแล้วต้นมาจากตัวหมัดที่เกาะอยู่บนหนู ซึ่งเป็นสัตว์ที่แพร่พันธุ์เร็วที่สุดในโลก เจาะลึกเข้าไปกาฬโรคนี้มีต้นกำเนิดมาจากประเทศจีน ตั้งแต่ต้นทศวรรษที่ หนึ่งสามสามศูนย์ โดยการระบาดในครั้งจากโรคระบาดที่กำลังเกิดขึ้นที่เรากำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบัน มันแพร่หลายไปตามเส้นทางการค้า โดยครั้งนั้น เริ่มต้นที่การแพร่ระบาดไปตามเส้นทางการค้าทางเรือผ่านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปทั่วคาบสมุทรอินเดีย และลามไปถึงตะวันออกกลาง ผ่านการแสวงบุญจากโลกตะวันออกสู่นครเมกกะอันศักดิ์สิทธิ์ พวกมองโกที่เคย ก็ยังนำเชื้อกาฬโรคไปแพร่ระบาดไปตามเส้นทาง ลอดถึงคอนสแตนติโนเปิล และกระจายไปสู่ยุโรปตะวันตก ยุโรปตะวันออก และตอนสุดท้ายกินวงกว้างลามไปถึงมหาอำนาจในยุคนั้น อย่างฝรั่งเศสและอังกฤษ โรคระบาดที่ในครั้งนั้น ผู้คนเชื่อว่าไม่ใช่โรคระบาดธรรมดาธรรมดา แต่เป็นบาปเคราะห์ของมนุษย์ที่ถูกเทวดาลงทัณฑ์ ซ้ำร้ายการระบาดของกาฬโรค เกิดขึ้นหลายระลอก เคยเกิดขึ้นเลวร้ายที่สุดในปี หนึ่งสามสี่แปด ถึง หนึ่งสามสี่เก้า ตามด้วยปี หนึ่งสามหกหนึ่ง ถึงปี หนึ่งสามหกสอง และโหมกระพือขึ้นอีกครั้งในปี หนึ่ง การแพร่ระบาด ปกคลุมบรรยากาศไปทั่วทุกหย่อมหญ้า ทุกคนเชื่อว่าความตายอยู่ใกล้แค่เอื้อมมือ มัจจุราชจะมาเยือนเมื่อไหร่ก็ได้ ความสิ้นหวังทำให้คนยุคนั้นหาทางออกแปลกๆ รวมถึงการพึ่งไสยศาสตร์ มีการจัดพิธีกรรมปัดรังควาน และสวดคาถาขับไล่โรคระบาด ความเศร้าหมองสลดหดหู่ยังปรากฏให้เห็นจากผลงานของศิลปินจำนวนมากในยุคนั้น ที่ต่างพากันเขียนภาพโครงกระดูก ภาพซากศพ ความตาย และความสิ้นหวัง สะท้อนสภาพสังคมอันเลวร้ายในช่วงนั้น โรคระบาดที่แทบจะล้างเผ่าพันธุ์ของมนุษย์ในครั้งนั้น ฆ่าชีวิตมนุษย์มากที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของโลก แต่ไม่มีใครรู้ว่าประชากรที่แท้จริงในยุคนั้นมีจำนวนเท่าใด จากบันทึกระบุเพียงว่าจำนวนประชากรของจีนลดลงครึ่งหนึ่ง ซึ่งในขณะนั้นมีจำนวนมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ล้านคน เท่ากับว่ามีผู้เสียชีวิตกว่า หกสิบห้า ล้านคน ส่วนในยุโรปคาดการณ์ว่ามีประชากรถึงหนึ่งในสามที่ตายเพราะโรคระบาดนี้ โดยตายเยอะที่สุดก็คือฝรั่งเศสและอิตาลี บางเมืองถึงกับตายยกหมู่บ้าน ในสมัยนั้นไม่มีใครสามารถต่อสู้กับโรคระบาดที่เกิดขึ้นครั้งนี้ได้เลย มีเพียงสมุนไพรบางตัวเท่านั้นที่บรรเทาความเจ็บปวด แต่หากใครติดเชื้อเข้าไป ร้อยทั้งร้อยต้องเสียชีวิตแน่นอน จำนวนประชากรที่เสียชีวิตจากโรคระบาดในครั้งนั้น เผ่าพันธุ์ของมนุษย์ลดลงเหลือครึ่งต่อครึ่ง ที่เรียกในภาษาไทยว่าอหิวา โดยเริ่มระบาดจากอังกฤษและลามทั่วยุโรป แพร่สู่เอเชียและแอฟริกา จนทำให้คนตายจำนวนกว่า สิบห้า ล้านศพ ความพยายามในการล้างโลก ส่งเชื้อโรคร้ายมากำจัด เกิดขึ้นในปี หนึ่งแปดแปดเก้า มันคือไข้หวัดใหญ่รัสเซีย มันระบาดและแพร่หลายไปในยุโรป อเมริกาเหนือ ความพยายามอีกครั้งเกิดขึ้นในปีคศหนึ่งเก้าหนึ่งแปด เกิดไวรัสมรณะชื่อไข้หวัดสเปน ระบาดทั้งในยุโรป อเมริกาและเอเชีย การระบาดได้ฆ่าชีวิตมนุษย์ไปถึง หนึ่งร้อย ล้านคน หลังจากนั้นก็ยังเกิดไข้หวัดอีกสารพัดสายพันธุ์ เช่น ไข้หวัดนก ไข้หวัดซาร์ส และไข้หวัดซิก้า และครั้งล่าสุดที่เรากำลังเผชิญด้วยเชื้อมหาภัยเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า หรือเมื่อสองปีก่อน กองทัพปีศาจไร้เงาที่กำลังระบาดอยู่ในทุกวันนี้ได้พยายามกวาดล้างโลกจนเชื้อโรคแพร่กระจายไปกว่า สองร้อยสิบเก้า ประเทศ ระบาดไปทั่วทุกภูมิภาคของโลก ทำให้มีผู้ติดเชื้อไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านราย และเสียชีวิตไปแล้วมากกว่า สาม ล้านศพ มันยังบอกไม่ได้ว่าเชื้อโรคร้ายแรงที่โลกส่งมาเพื่อทำลายล้างมนุษยชาติจะจบสิ้นเมื่อใด และท้ายที่สุดแล้ว มนุษยชาติหรือเผ่าพันธุ์ของโฮโมเซเปียนจะถูกกวาดล้างไปในครั้งนี้กี่ล้านราย หรือแม้แต่เผ่าพันธุ์ของมนุษย์จะเหลือรอดจากการทำลายล้างสิ่งมีชีวิตที่เป็นอันตรายต่อสมดุลของโลกจนหมดสิ้นได้หรือไม่ โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ